ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาเรื่ององุ่นของเราอีกครั้งนะครับสองต้นหลังบ้านนะครับ เป็นองุ่นที่ผมปลูกในกระถางนะครับเคยลงคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับวันนี้ กิ่งองุ่นกิ่งอาร์มของเราหรือว่ากิ่งหลักของเรานั้นเดินทางมา ยาวมากแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถ ตัดยอดนะครับกิ่งอาร์มเพื่อหยุด การเจริญเติบโตหรือว่าเบรกยอดนั่นเองเพื่อไม่ให้มันยาวไปกว่านี้หลังจากนั้นเราก็จะเป็นการเลี้ยงแขนงนะครับนะฮะอย่างที่เห็นนี่ครับกิ่งที่ยาวออกมาตรงนี้คือกิ่งกิ่งอาร์มนะครับที่ขึ้นมาด้านข้างของกิ่งอาร์มนะครับแตกมาเป็นระหว่างข้อตานั้นก็คือกิ่งเครนนะครับกิ่งเครนคือกิ่งที่เราจะเลี้ยงให้มัน ออกลูกนะครับมันจะติดลูกอยู่ตรงกิ่งเครนนะครับเพราะฉะนั้น การที่จะได้องุ่นที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ลูกดกไม่ดกนั้นการที่เลี้ยงกิ่งเคนนี่ก็คือเรื่องสำคัญเหมือนกันครับการเลี้ยงกิ่งเคนเนี่ยค่อนข้างจะยากยากกว่าการเลี้ยงอาร์มมากนะครับเพราะว่ากิ่งเคนนั้นมีหลายกิ่งนะครับกิ่งเคนที่จะต้องเลี้ยงไว้ก็อย่างน้อยก็ต้องเป็น ประมาณยี่สิบนะครับที่ผมคำนวณดูนะการปลูกเราปลูกเป็นแบบแยกแบบตัว Y เนาะแล้วดัดอีกทีให้เป็นเหมือนตัว U นะครับเพราะว่าให้มันคือให้มันเข้ากับพื้นที่ของเรานะครับที่เราปลูกนะครับมันไม่มีข้อจำกัดว่าเราจะจำเป็นจะต้องแต่งกิ่งให้เป็นเป็นรูปแบบไหนนะครับมันอยู่ที่ข้อจำกัดก็คือพื้นที่นะครับพื้นที่เราเป็นแบบนี้เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะพาเพื่อนมา ดูการเลี้ยงกิ่งเคนนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือกิ่งเคนที่ผมปล่อยให้มันยาวมากแล้วแล้วค่อยมาตัดนะครับจะเห็นได้ว่ามันยาวเกินไปแล้วก็คือการเลี้ยงกิ่งเคนนะครับเราจะตัดอย่างนี้นะครับเราตัดแล้วก็ปล่อยให้มันแตกมาใหม่แล้วก็ตัดไปเรื่อยนะครับถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เนี่ยถ้าปล่อยให้มันยาวทีเดียวเลยเนี่ยมันก็จะมีกิ่งที่ยาวนะครับกิ่งเล็กก็โดนแย่งอาหารไปเลี้ยงกิ่งใหญ่ไปเลยนะครับกิ่งเล็กก็เล็กไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการเด็ดอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเด็ดแล้วแตกใหม่เด็ดแล้วแตกใหม่แตกใหม่แล้วก็เด็ด ตัวกิ่งเคนที่มีขนาดกิ่งที่ใหญ่เนี่ยก็เท่ากับว่ามีท่อน้ำเลี้ยงที่ใหญ่ขึ้นนะครับทีนี้มันมีปัญหาคือว่าถ้ากิ่งใดกิ่งหนึ่งที่มันใหญ่กว่าเพื่อนมากเกินไปเนี่ย กิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะ โตช้าไม่ค่อยโตนะครับเพราะจะโดนกิ่งที่ใหญ่เนี่ยมีท่อน้ำเลี้ยงที่ที่ใหญ่กว่าจะดูดอาหารดูดอะไรไปเลี้ยงกิ่งนี้มากไปนะครับแล้วกิ่งอื่นก็จะไม่โตคือมันเป็นการข่มกิ่งอื่นนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการของผมก็คือ การเด็ดยอดนะครับพาเพื่อนมาดูเราก็จะ ทำการเด็ดยอดนะครับ ด้วยก็มันเป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับ แต่ที่ผมสังเกตดูนะครับ ผมจะไม่เด็ดยอดตอนที่มันยาวมากนะครับ บางคนก็บอกให้มันยาวสักหนึ่งฟุตค่อยเด็ดยอดนะครับ บางคนว่าเป็นเมตร แต่ของผมไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ผมจะเด็ดตอนที่มันมี ข้อตาสักสามข้อตา ผมจะเด็ดยอดนะครับ เพราะว่า ในการเด็ดยอดตอนนี้มันคือตัวกิ่งเคนเนี่ยมันยังมีท่อน้ำเลี้ยงที่ไม่โตมากนะครับ ไม่ใหญ่มาก ถ้าเด็ดตอนนี้มันก็จะหยุดการเจริญเติบโต แล้วก็อาหารที่ดูดขึ้นมาเลี้ยงเนี่ยมันก็จะโดนขนถ่ายไปเลี้ยงกิ่งอื่นที่เกิดขึ้นมาทีหลังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเด็ดตอนที่มัน ยาวสักประมาณหนึ่งฟุตเนี่ยผมว่ามันมันยาวเกินไป แล้วกิ่งมันก็โตแล้วท่อน้ำเลี้ยงมันก็โตแล้วเหมือนกับให้เพื่อนๆนึกภาพว่าท่อน้ำเนาะท่อน้ำท่อเมนท่อเมนมาขนาดสองนิ้ว แล้วต่อแยกออกเมนที่อยู่ต้นๆอ่าต่อแยกเป็นขนาดสักหนึ่งนิ้วเนาะถัดอีกมาสักประมาณหนึ่งเมตร ต่อแยกออกไปเป็นขนาด หกหุนเนาะแน่นอนว่าน้ำมาก็ต้องไปออกตรงท่อที่หนึ่งนิ้วที่อยู่ตรงต้นเนี่ยเยอะกว่าใช่ไหมครับ แล้วท่อที่หกหุนมันก็จะมาน้อยออกน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราควรจะจำกัดที่ต่อแยกเนี่ยให้มันมีขนาดเท่ากันให้มากที่สุดเนี่ยจะทำให้การเลี้ยงอาหารดูดอาหารมาเลี้ยงกิ่งแขนงเนี่ยจะ balance กว่านะครับมันจะไอ้นี่กว่า เพราะฉะนั้นผมจะเด็ดเนี่ยครับอย่างที่เพื่อนเห็นผมจะเด็ดที่ มีข้อตามามีใบมาสามใบนะครับ ก็เด็ดเลยนะครับ ก็เด็ดเลย ความยาวมันก็อยู่ที่ประมาณสิบถึงสิบห้าเซนนะครับบางบาง บางกิ่งมันก็ยาวบางกิ่งก็สั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเด็ดที่ข้อตาดีกว่าให้นับข้อตาข้อตาที่สามนะครับเนี่ยฮะ พอทำอย่างนี้แล้วกิ่งกิ่งแขนงที่ออกมาทีหลัง หรือกิ่งเคนที่ออกมาทีหลังเนี่ยจะค่อนข้าง เสมอกันดีนะครับ ไม่แตกต่างกันมากมีขนาดที่ใกล้เคียงกัน มันจะทำให้การดูด ธาตุอาหารมาเลี้ยงตรงกิ่งเคนเนี่ยเป็นไปได้สม่ำเสมอกัน balance กันดีครับไม่มีกิ่งไหนที่ไปโตมากกว่า กิ่งไหนที่โตน้อยกว่านะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็จะให้ปุ๋ยทางดินด้วยการละลายน้ำนะครับ ใช้เป็นสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับละลายน้ำแล้วก็หยอดหยอดหยอดที่โคนต้นไม่เยอะนะครับ ก็จะทำให้การเลี้ยงกิ่งนั้นเป็นไปได้ดีเลือกที่มันมีตัวหน้าเยอะๆนะครับแล้วก็การดูแลทางใบผมก็จะใช้เป็นน้ำหมักผักนะครับสองต้นนี้ยังไม่มีเคมีมาเกี่ยวทางใบนะครับ พวกยาเชื้อรายาฆ่าแมลงไม่มีครับลองคิดกลับกันเนาะโดยส่วนมากเนาะคนเลี้ยงองุ่นเขาจะทำโรงเรือนเนาะทำหลังคาให้มันเพื่อว่าป้องกันเชื้อราอะไรต่างๆที่ลงมาจากข้างบนเข้าสู่ใบนะครับมันจะไอ้นี่แต่อันนี้ลองคิดกลับกันนะครับถ้าเราเลี้ยงให้มัน สมบูรณ์แข็งแรงตั้งแต่ส่วนรากนะครับมันก็จะมีภูมิต้านทานที่ดีนะครับใบมันก็จะหนานะครับใบหนาใบเขียวแข็งแมลงก็จะไม่ชอบมากินเพราะแมลงมันชอบกินใบที่มันอ่อนๆที่มันกัดได้นะครับพวกเชื้อราอะไรต่างๆก็จะเข้าทำลาย ใบที่มัน ไม่แข็งแรงที่กำลังยังอ่อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ใช้เป็นวิธีการเลี้ยง ให้มันแข็งแรงตั้งแต่ส่วนรากขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าใบองุ่นของผมมีความแข็งแรงนะครับ เขียวแข็งแรงใบใหญ่ใบหนากิ่งแขนงกิ่งอาร์มเนี่ยก็อวบใหญ่นะครับ ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลองปลูกองุ่นมือใหม่นะครับ บางทีเนาะเราก็ไม่มีต้นทุนในการทำโรงเรือนนะครับ หลายท่านไม่มีต้นทุนในการทำโรงเรือน แต่ว่าเราสามารถปลูกองุ่นให้มันแข็งแรงได้ โดยการเราดูแลให้มันแข็งแรงตั้งแต่ส่วนรากขึ้นมาหาส่วนยอดส่วนใบข้างบน ตอนนี้กิ่งอาร์มก็เดินถ้ากลางออกเป็นตัวทีเนี่ยก็ ยาวฝั่งละประมาณสองเมตรนะครับ ฝั่งละสองเมตรได้แล้ว เพราะฉะนั้นหนึ่งต้นที่ตอนนี้ที่กิ่งอาร์มยาวออกมาก็รวมกันก็สี่เมตรแล้วนะครับ เหลือให้มันเดินไปจนสุดแนวรั้วก็อีกประมาณหกสิบเซนเนาะก็จะทำการเบรกยอดหรือตัดยอดนั่นเองเพื่อเลี้ยงแขนงอย่างเดียว พอเลี้ยงแขนงเราก็จะจัดกิ่งแขนงให้มันออกด้านข้างให้เป็นระเบียบนะครับ อย่างที่บอกการเลี้ยงกิ่งมันไม่มีข้อจำกัดว่าเราต้องเลี้ยงให้มันเป็นรูปตัว I รูปตัว Y รูปตัว T รูปตัว H หรืออะไรนะครับ มันอยู่ที่เราจัดนะครับ อยู่ให้มันเข้ากับระบบระเบียบของพื้นที่ปลูกของเรา แต่ข้อสำคัญคือการจัดระเบียบให้มันเป็นระเบียบนะครับ เมื่อมันเป็นระเบียบเนี่ยคุณภาพของมันนะ ในการออกลูกอ่ะมันจะมีมากกว่าการปล่อยให้ให้มันไปเองนะครับ แบบเด็ดยอดแตกไปเรื่อยๆแบบวิธีเดิมนะครับ มันค่อนข้างจะดูแลลำบากนะครับ แต่ถ้าเราจัดให้เป็นระเบียบดีๆนะครับ แตกออกมาเป็นระเบียบวางระเบียบให้มันดีๆ มันจะไปของมันโดยเป็นระเบียบ แล้วก็การเลี้ยง แขนง หรือหรือหรือกิ่งเคนสำหรับออกยอดเนี่ยก็จะมีคุณภาพมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ การเลี้ยงกิ่งให้เป็นระเบียบเนี่ยมันจะช่วยให้ประสิทธิภาพในการออกผลออกลูกเนี่ยดีนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือข้อสำคัญในการเลี้ยงแขนงนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆที่กำลังเลี้ยงแขนงกิ่งองุ่น หรือกำลังจะปลูกองุ่นนะครับ หลักการง่ายๆที่เราต้องรู้เลยนะครับ ง่ายๆเลยการเลี้ยงกิ่ง คือกิ่งเราจะเลี้ยงไปยังไงก็ได้ แต่ว่าเราต้องเลี้ยงให้มันเป็นระเบียบนะครับ เด็ดหนึ่งทีมันจะทำให้แตกตรงยอดนะครับ เพราะฉะนั้นจะเลี้ยงกิ่งให้มันสม่ำเสมอกัน การเด็ดยอดก็เป็นเรื่องสำคัญ มันเป็นการเบรกการเจริญเติบโตส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำให้เกิดการสะสมอาหารอยู่ในกิ่งนั้น พอมันแตกออกมานะครับ พอมันแตกออกมาอีกทีนึงเนี่ย มันก็จะ เป็นกิ่งที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ยิ่งเด็ดมันยิ่งโตนะครับ ยิ่งเด็ดมันก็จะแตกออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราเด็ดวันนี้เคนหรือกิ่งแขนงเนี่ยที่ข้อตาที่สามผ่านไปไม่นานเดี๋ยวเขาแตกมาใหม่ มันก็จะออกมายาวพร้อมกัน ทีนี้เราก็เลี้ยงได้อย่างสบายใจนะคนที่จะเลี้ยงในกระถางแบบผมนะครับ ข้อดีของการเลี้ยงในกระถางนะครับ ก็คือเราควบคุมโรคได้ดี คือโรคที่อยู่ตามดินที่เราไปปลูกเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามีอะไรบ้าง แต่การปลูกในกระถางมันดีอยู่ตรงที่ว่าเราควบคุมเชื้อโรคพวกนี้ไม่ให้มันมาสู่ต้นองุ่นของเราได้ แล้วก็การเลี้ยงแบบนี้มันประหยัดน้ำประหยัดปุ๋ยนะครับควบคุมแล้วการเลี้ยงแบบนี้นะครับ คือนะครับผมได้กินผักด้วย แล้วก็มีเศษผักเศษอะไรก็มาทิ้งลงตรงนี้นะครับ ทิ้งลงแล้วก็ เอ่อเอาน้ำหมักมาลดนะครับ เติมน้ำหมักบ่อยๆนะครับ ผมเติมน้ำหมักบ่อยๆ มันจะทำให้น้ำหมักเนี่ยมันดี มันจะช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะครับ แล้วก็ทำให้ดินมีอินทรีย์วัตถุ ทำให้รากเดินดี มีความร่วนซุยนะครับ มันจะเนี่ยองุ่นก็จะเติบโตดี เดินดี วันนี้องุ่นที่ผมปลูกก็เดินทางมาถึงอายุสามเดือนนะครับ สามเดือนกว่าแล้วนะครับ คิดว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถเบรกยอดแล้วก็เลี้ยงแขนงอย่างเต็มที่นะครับ พอเลี้ยงแขนงได้เต็มที่แล้วจนมันเต็มพื้นที่นี้ครับ ก็ทำการสะสมอาหารนะครับ สะสมอาหารคือเปลี่ยนสูตรปุ๋ยไปไปใช้เป็นตัวกลางและตัวหลังเยอะขึ้นนะครับ ก็คงไปใช้เป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เพื่อสะสมอาหารให้กิ่งเข้าสีเข้าสีเป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีข้อตาที่ปูดนูน จะเป็นข้อสังเกตได้ว่าเออมันสะสมอาหารได้มากพอแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะงดน้ำแล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ ผมคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเติบโตได้ดีแบบนี้ตลอดไปเนี่ย คงจะได้แต่งตัดแต่งกิ่ง ภายในเดือนที่เจ็ดนะครับ เดือนที่เจ็ด เดือนที่แปดประมาณนี้นะครับ คง คงไม่เกินนี้ถ้ามันยังโตดีอย่างนี้ เพราะว่ากิ่งที่ แตกออกมาก็อวบดีมากนะครับนะวันนี้ผมก็เอาไอเดียการแต่งกิ่งแบบง่ายๆนะครับ แต่งกิ่งไว้กิ่งแขนงให้มันสมบูรณ์เท่ากันดีของการปลูกองุ่นนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ไอเดียการปลูกองุ่นในกระถางในเข่งปลูกในพื้นที่จำกัดนะครับ หลังบ้านใช้พื้นที่นิดสองต้นนี้ก็ เต็มพื้นที่ก็กินพื้นที่ประมาณสองเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ถ่ายต้นองุ่นสวยๆเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ เอาเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังปลูกองุ่นสู้ต่อไปครับ ไม่มีอะไรยากเกินไปครับ แค่เราศึกษาหาข้อมูลเรื่อยๆนะครับ ช่วงที่องุ่นเรายังไม่โตเราก็ศึกษาไปเรื่อยนะครับ มันมีตรงไหนเอามาปรับใช้กับของเราได้ก็ปรับนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ Mass DIY นะครับ สวัสดีครับ